สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้แอดมินก็จะพามาดู Launchpad นะครับ เป็นรูปแบบการระดมทุนผ่าน Exchange Binance หรือเรียกกันว่า IEO โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 นะครับ เป็นเหรียญ Beta Finance Token ซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อวานตอนเย็นนะครับ และแน่นอนว่าส่งผลต่อราคา BNB ทันทีนะครับ ราคา BNB เดี๋ยวก็พุ่งทะยานไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและก็วิธีการเข้าร่วมกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ Binance Launchpad นะครับก็เป็นรูปแบบการระดมทุนผ่าน Exchange Binance นะครับก็เป็นเหมือนการซื้อเหรียญในราคา Pre-sale นะครับก่อนที่จะเข้าไปเทรดในตลาดนะครับถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็คือการซื้อหุ้น IPO โดยล่าสุดนะครับครั้งที่ 20 เป็นโปรเจกต์เหรียญ Coin 98 นะครับเปิดขายที่ราคา 0.075 US ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญนะครับก็ได้รับผลตอบรับดีมากนะครับมีคนเข้าร่วมกว่า 78,000 คนนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับราคา Coin 98 เนี่ยก็โตกว่า 40 เท่านะครับหรือประมาณ 40,000% เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ารอบนี้เนี่ยเหรียญเบต้าจะทำได้เหมือน Coin 98 หรือไม่นะครับ เท่าที่ผมอ่านดูนะครับผมขอสรุปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ Beta Finance ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยล่วงหน้านะครับ Beta Finance นะครับเป็นโปรโตคอลสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างตลาดการเงินนะครับในการกู้ยืม การให้ยืมนะครับแล้วก็การ short หรือการขายล่วงหน้าของคริปโตเคอเรนซี โดยทาง Beta อธิบายไว้ว่าการ short นะครับหรือการขายล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นแรงถ่วงดุลอำนาจนะครับต่อความผันผวนของราคา แล้วก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปในโลก DeFi โดยเป้าหมายนะครับต้องการที่จะชดเชยความผันผวนของโลก DeFi นะครับก็จะเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกนะครับให้ตลาดมีประสิทธิภาพสามารถขยาย แล้วก็ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ตามคอนเซ็ปต์นะครับแนวคิด Open Finance for All นะครับเพื่อกำหนดนิยามใหม่ทางด้านการเงินของ DeFi แห่งโลกอนาคต ก็ฟังคอนเซปต์ดูก็น่าสนใจดีนะครับ อย่างที่ทราบดีนะครับว่าใครเคยฟาร์มใน DeFi เนี่ยเวลาได้เหรียญ Governance Token มาเนี่ยเราจะทำการเทขายนะครับราคาเหรียญก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งการ short เนี่ยผมก็เชื่อว่าจะสามารถมาช่วยแก้ปัญหาถ่วงดุลอำนาจในการขายเหรียญเหล่านี้ได้นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมนะครับอันดับแรกเราต้องมี Account ของ Binance นะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ไม่มี Account เนี่ยสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40%จากนั้นนะครับในเดสก์ท็อปเนี่ยกดไปที่สี่เหลี่ยมด้านบนนะครับก็จะมี Launchpad ขึ้นมานะครับใครที่ใช้มือถือเนี่ยก็กดที่ More นะครับ เข้าไปที่ Launchpad นะครับ โดยครั้งนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นครั้งที่ 21 นะครับเสนอขายเหรียญทั้งสิ้น 50 ล้านเหรียญนะครับที่ราคา 0.06 US ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญเบต้านะครับหรือคิดเป็นมูลค่าเนี่ยก็ประมาณ 3 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วง preparation period นะครับกติกาง่ายๆเพียงแค่เราถือครอง BNB นะครับในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับโดยแพลตฟอร์มเนี่ยจะเริ่มคำนวณนะครับตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนนะครับหรือวันนี้เวลา 7 โมงนะครับไปจนถึง บ่ายโมงนะครับของวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ก็ช่วงเวลา 8 วันนะครับ โดยแพลตฟอร์มเนี่ยจะคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมุติว่าผมถือ 8 BNB วันนี้นะครับ ตั้งแต่ 7 โมงไปจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย ผมก็จะได้โควต้า 8 BNB นะครับ แต่ถ้าผมไปถือในวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 8 เนี่ย เราก็จะได้รับเพียงแค่ 8 หาร 8 นะครับ ก็เป็นการเฉลี่ยเพียงแค่ 1 BNB ในการเข้าร่วมเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญที่นำมาคิดคำนวณนะครับ ก็นับหมดนะครับ ทั้งใน Spot ทั้ง Future Margin Saving นะครับ แต่ยกเว้นนะครับ DeFi Staking Lock Staking แล้วก็ Liquid Swap นะครับ ใครที่ใส่เอาไว้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับ ถ้ามาเข้าร่วม Launchpad นะครับ หรือว่าจะทิ้งรับดอกเบี้ยเอาไว้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ โดยเมื่อถึงวันที่ 8 นะครับ ตุลาคมเวลาบ่ายโมงเนี่ยเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับ ว่าเราได้โควต้าในการเข้าร่วม Launchpad เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะทำการให้เรากด Commit นะครับ เพื่อเอาเหรียญไปล็อกเอาไว้นะครับ ไปซื้อเหรียญเบต้านะครับ แล้วก็แจกจ่ายในวันเดียวกันนะครับ 6 โมงเย็นแล้วก็น่าจะเปิดเทรดประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำแค่เพียงถือเหรียญ BNB เอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วม
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มหมาป่าล่าคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ